สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนหนิงก็มาเล่นสกีนะคะ ที่ลานสกีที่โอเรสวีเดนนะคะทุกคน นี่จ้าหนิงก็ถ่ายวิวจากห้องพักให้ดูนะคะทุกคนนี่จ้าวานวิวลานสกีนะคะทุกคนวิวห้องพักนะคะทุกคนสวยงามมากนะคะบอกเลยนี่จ้านี่จ้าเดี๋ยวหนิงพาชมวิวนะคะทุกคนนี่
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นวิวติดกับลานสกีเลยนะคะ ห้องพักก็จะอยู่ติดกับลานสกีเลยนะคะ สามารถออกไปลานสกีแบบเขาจะมีสะพานเข้ามาในที่พักเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้านี่ก็คือสวยงามนะคะทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานสกีนะคะ เห็นไหมคะเขาเล่นสกีลงมากันนะคะ ทุกคนนี่จ้าส่วนที่พักก็จะอยู่เนินเขาหน่อยนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ทุกคนนี่จ้ะที่นี่ก็จะคือที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กันกับนอร์เวย์นะคะ นี่จ้าโอเรนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมบรรยากาศในห้องนะคะ ทุกคนห้องพักนะคะ นี่จ้าห้องพักหนิงก็เช่าแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกคนเช่าแบบมีสองห้องนอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนซึ่งโซฟาก็จะสามารถปรับเตียงนอนได้นะคะ ทุกคน ห้องนี้ก็จะสามารถรองรับได้ 6 คนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามี2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น แต่ว่าห้องนั่งเล่นโซฟาเขาก็คือปรับเป็นที่นอนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ห้องครัวห้องกินข้าวนะคะ ทุกคนนี่จ้าก็จะอยู่ติดกันกับห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวนะคะ ทุกคนห้องครัว ตู้เย็นเขาก็จะหลังใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นช่องฟิตจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เย็นธรรมดาช่องธรรมดาก็หลังใหญ่นะคะ ท่วมหัวหนิงเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเขาก็จะมีตู้เย็นเปล่าให้เรานะคะ เราก็ซื้อของเข้ามาเองนะคะ นี่จ้าก็จะมีไมโครเวฟมีตู้อบมีอะไรให้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนมีเครื่องล้างจานให้นะคะ สะดวกสบายนะคะ ทุกคนนี่จ้าก็จะมีเตามีอะไรให้นะคะ เราก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานนะคะ ทุกคนนี่เราก็ซื้อกับข้าวมาทำกินเองนะคะ เขามีให้หมดนะคะ ช้อนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ขนมพวกหนิงซื้อมานะคะ ทุกคนนี่จะเขามีให้เราหมดเลย เราก็ซื้ออะไรมาทำกินเองนะคะ ตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่ก็คือจะติดวิวนะคะ ก็คือนอนชมวิวสบายๆเลยนะคะ มีแสงเหนือก็นอนชมแสงเหนือไปนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นห้องนอน ติดวิวติดลานสกีเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่บรรยากาศก็ จะดีมากเลยนะคะทุกคนนี่ก็คือ บรรยากาศห้องนอนใหญ่นะคะทุกคนนี่หนิงก็พาชมบรรยากาศห้องนอน นอนชมวิวสวยๆนะคะทุกคนนี่ ก็จะมี ทีวีให้นะคะ นี่มีตู้เก็บเสื้อผ้านะคะก็คือมีหมดนะคะทุกคนนี่ ห้องนอนเขาก็ดีอยู่นะคะนอนสบายนะคะทุกคน นี่จ้ะ ก็เราก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะทุกคน ห้องน้ำก็จะมีให้หมดนะคะผ้าเช็ดตัวผ้าห่มมีอะไร เขามีให้เราหมดเลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูห้องนอนห้องที่2นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2แต่ว่าเป็น เตียงเป็นชั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะทำให้เหมือนเป็นแบบว่า ครอบครัวนะคะถ้ามีเด็กมีอะไรนะคะก็คือ นอนห้องนี้นะคะทุกคน มีผ้าเช็ดตัวมีอะไรให้หมดนะคะ ห้องนี้เขาก็จะมีผ้าห่มสำรองใส่ตู้ไว้ให้นะคะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าห่มสำรองนะคะ2ผืน มีผ้าห่มสำรองมีหมอนสำรองนะคะเขามีให้เราหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่า ข้างนอกเป็นโซฟาสามารถทำเตียงนอนได้นะคะเขาก็คิดว่า นะถ้าเรามา6คนก็จะได้มีผ้าห่มสำรองนะคะทุกคนนี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะทุกคน ห้องนอนเล็กนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะตรงนี้เขาก็ให้เราเก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ส่วนตัว ที่เราเอามานะคะทุกคนนี่จ้ะ ก็สะดวกสบายนะคะสำหรับหนิงก็โอเคนะคะทุกคนนี่จ้ะ โอเคเลยนะคะนี่ เราก็ไอ้นี่นะคะ เราก็มาพักนะคะมาเล่นสกีนะคะเหนื่อยมากแล้วก็มานอนนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกใสนะคะมองออกไปเห็นวิวนะคะกลางวันก็คือจะเห็นวิวนะคะทุกคนแต่เขาจะมีม่านให้นะคะ เวลาเรานอนเราก็ปิดม่านลงนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็น ห้องชุดนะคะห้องชุด ห้องอะไรล่ะหนิงอธิบายไม่ถูกนะคะทุกคนนี่จ้ะ พวกหนิงมากัน2คนนะคะกับสามีแต่ว่า แต่ว่าเมืองนี้เมืองโอเรมันจะอยู่เขตติดต่อกันกับนอร์เวย์นะคะ ซึ่งเพื่อนหนิงก็อยู่เมือง อีกเมืองนึงอยู่นอร์เวย์นะคะ ซึ่งมันจะติดกันกับเมืองนี้นะคะ หนิงได้เช่าห้องแบบว่า เป็นห้องชุดไปแล้วนะคะ ทุกคนหนิงก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยนะคะ คือห้องเรามันเหลือนอนอยู่แล้วนะคะ เราก็ชวนเพื่อนมานะคะ ทุกคนเดี๋ยว อีก 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนหนิงก็จะมานะคะ ทุกคนนี่จะ ลักษณะห้องน้ำเขาก็โอเคนะคะ ก็คือ มีห้องอาบน้ำมี ทุกอย่างนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็ สำหรับหนิงก็โอเคอยู่นะคะ ก็ดีนะคะ ห้องพักนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนนี่จ้ะประตูเขาก็จะทำแบบพับได้นะคะ นี่จ้ามีทุกอย่างนะคะ วิวข้างนอกก็สวยนะคะ ทุกคนนู่นลานสกีนะคะ เดี๋ยวนิงจะไปสกีนะคะ ข้างหลังภูเขาลูกนั้นเห็นไหมคะ ที่ขาวๆข้างนู้นนะคะ ทุกคนจะสวยงามมากนะคะ ก็เป็นลานสกีเหมือนกันนะคะ นี่ภูเขาก็จะเป็น หิมะขาวๆข้างบนนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่จ้า นู่นนะคะ เขาลูกนู้นก็จะเป็นลานสกีเหมือนกันนะคะ เขาที่ติดกับ ที่พักหนิงก็เป็นลานสกีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเขาอยู่ข้างหลังอีกนะคะ ทุกคนซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกคน นี่ ที่นี่ก็คือโอเรนะคะ ทุกคน ที่เมืองสวีเดนนะคะ ประเทศสวีเดนนะคะ พวกหนิงก็ มาเล่นนะคะ ทุกคนมาเล่นมาเที่ยวนะคะ มาเล่นมาเที่ยวมาสกีมาพักผ่อนมาออกกำลังกายนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่เห็นไหมคะเขาสกี ลานสกีก็จะสูงชันมากเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ พระอาทิตย์ก็สวยงามมากนะคะ วันนี้ ดูจ้ะทะเลสาบนะคะ ที่เห็นข้างล่างเป็นทะเลสาบนะคะเขาก็จะมีกิจกรรม สกีข้างล่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตกปลานะคะ ทุกคน เขาก็จะมีสกีกระโดดร่มกลางร่มอะไรอย่างนี้นะคะ ดูจ้าภูเขาข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยอีกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ วิวบรรยากาศสวยงามมากคือหนิงชอบมากเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็ยังคงหนาวนะคะ พระอาทิตย์ก็ค่อยๆลับขอบฟ้านะคะทุกคนนี่พระอาทิตย์ก็ค่อยๆตกนะคะทุกคนหนิงก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็คือจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆให้ชมเรื่อยๆนะคะ นี่จะมีเวลาเราก็มาเที่ยวนะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็น เย็นลงไปเรื่อยๆพระอาทิตย์ตกลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนชมพระอาทิตย์ตก ท่ามกลางทะเลสาบนะคะทุกคน ทะเลสาบที่นี่ก็คือจะหนานะคะหนาแข็งแรงนะคะเขาไปตกปลากันนะคะหนิงเห็นเขาไปเจาะหลุมตกปลากันนะคะทุกคนนู่นจ้ะทางโน้นนะคะเขามีกิจกรรมมากมายนะคะทุกคนถ้าเรามาเที่ยวนะคะมาเที่ยวลานสกีนะคะเราก็มาทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะคะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องสกีก็ได้นะคะถ้าเราไม่ชอบสกีนะคะทุกคนแต่ว่า <laughs> อย่างว่านะคะที่ลานสกีก็ราคาทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะคะนี่จ้ะก็จะมีกิจกรรมตกปลามีกิจกรรมต่างๆนะคะเขาก็จะมีนะคะหนิงชอบมากนะคะหลงไหลกับธรรมชาตินะคะทุกคนซึ่งเมืองโอเรนะคะทุกคนเขาก็แถบๆนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขตติดต่อกับประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคนก็จะติดต่อกับเมืองทอนแฮมนะคะทุกคนนี่จ้ะเพื่อนหนิงก็จะมานะคะทุกคนขับรถมานะคะนี่หนิงพาชมบรรยากาศเวลากลางคืนนะคะทุกคนเห็นไหมคะที่เป็นไฟนะคะก็คือรถที่เขาทำถนนทำลานสกีนะคะทุกคนเขาก็เวลาเราสกีเสร็จนะคะกลางคืนเขาก็จะมีรถไปเกตถนนเกตทางปรับลานสกีนะคะทุกคนนี่จ้ะสวยงามมากนะคะนี่จ้าตอนเย็นมาเขาก็จะเปิดไฟนะคะดูจ้ะเมฆขาวไปหมดเลยนะคะดูท้องฟ้าวันนี้เมฆสวยมากนะคะทุกคนนี่จ้ะคือที่นี่เขาก็จะเป็นภูเขาเขาก็จะสูงนะคะทุกคนบางวันตอนเช้ามาก็จะมองไม่เห็นภูเขานะคะเพราะว่าจะมีหมอกนะคะหมอกก็คือจะบังภูเขานะคะทุกคนนี่จ้ะบรรยากาศตอนเย็นก็สวยไปอีกแบบนะคะตอนกลางวันก็สวยไปอีกแบบนะคะทุกคนนี่จ้ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะทุกคนนี่จ้ะแต่ละที่แต่ละประเทศแต่ละจุดนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะเขาก็จะสวยในแบบของเขานะคะทุกคนนี่จ้ะนี่บรรยากาศนะคะลานสกีโอเรสวีเดนนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะทุกคนนี่ เราเที่ยวก่อน ก่อนที่เรายังไม่แก่นะคะทุกคน มีแรงให้รีบไปเที่ยวไปเล่นนะคะทุกคน นี่จ้า บรรยากาศสวยงามมาก นี่จ้า ถ้ามีแสงเหนือนี่จะสวยมากเลยนะคะทุกคนนี่ ค่ำคืนนี้ก็สวยงามจ้า นี่ สวยงามสุดๆไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน คืนนี้หนิงก็จะขอนอนก่อนนะคะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวหนิงจะไปสกีนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่มีคลิปสกีนะคะทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้ไปสกีนะคะ เพิ่งมาถึงจ้ะ นี่จ้ะ วันนี้คลิปนี้ก็รีวิวห้องให้ดูนะคะ